มาดูฝนฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแชร์แบ่งปันคนที่ต้องการชนะ เวลาที่จะต้องไปแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ท้องฟ้ากัน จะแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะส่งคนไปเจรจาสิ่งใด ๆ ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย คัดสรรคัดเลือกคนยังไง แต่แนวนี้เลย นิ้วชี้ไม่ใช่สิ พูดผิด <laughs> นิ้วนางของคนที่ส่งไปเนี่ย เขาจะต้องสูสีหรือว่าเท่ากันกับนิ้วชี้นะคะ หรือว่าเขาจะต้องมีนิ้วนางที่ต่ำกว่านิ้วชี้นะคะ คนเหล่านี้นะคะ จะส่งไปแข่งขันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือว่าเจรจาใด ๆ จะนำข่าวดีมาให้นะคะ แต่สิ่งสำคัญอีกกรณีหนึ่งเนี่ย จะต้องทราบก่อนนะคะว่า จังหวะชีวิตเขาดีไหมนะคะ ถ้าจังหวะชีวิตเขาดีเนี่ย ส่งเสริมเลยนะคะ ประสบความสำเร็จล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ